ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยการตรึกระลึกนึกถึง บุญที่เราทำกันมา มากมายก่ายกอง ตั้งแต่ภพในอดีตก็ตั้งถึงปัจจุบัน บุญที่ ตั้งแต่ ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ให้อาหารต่อสัตว์ทั้งหลาย สงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ โดยทานวัตถุ10ประการ ให้ทำบุญกับผู้มีศีลมีธรรม ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ผู้แสวงหาหนทางพระนิพพาน ทอดกฐินทอดผ้าป่า ทำทุกๆบุญเลยที่ผ่านมาสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล อะไรทุกอย่างที่เป็นบุญนะจ๊ะ ถ้าหากว่า นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้สร้างบุญกับหลวงพ่อมาก็คงจะนึกได้ ตั้งแต่สร้างวัดสร้างโบสถ์ เสนาสนะทุกสิ่งที่ อยู่ในวัดพระธรรมกาย หรือได้สร้างสภาจากเสนาสนะ ให้กับภิกษุสงฆ์ ผู้ประพฤติธรรม ได้เอาอาหารมาเลี้ยงพระ ถวายสังฆทาน ถวายแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม หรือสร้าง มหาธรรมกายเจดีย์ ตั้งแต่ซื้อแผ่นดิน ตอกเสาเข็มเทฐานราก จนกระทั่งได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวทั้งภายนอกภายใน เป็นต้น หรือสร้างลานธรรม สร้างสภาธรรมกายสากล มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารคุณยายอาจารย์เป็นต้น นึกถึงบุญเหล่านี้ให้ดีทีเดียว เลี้ยงพระ ทั่วประเทศ ถวายปัจจัยไทยธรรมยารักษาโรค แก่พระเถรานุเถระ ทั่วประเทศ 2,000 วัดก็มี 3,000 วัดก็มีกระทั่ง 30,000 วัด รวมทั้งได้อุทิศตนไปทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร บุญทั้งหมดเหล่านั้นแหละนำมานึก ใจจะได้ผ่องใส และก็ลืม สิ่งที่เราได้เคยพลาดพลั้งไป ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ พลาดพลั้งกันไปชีวิตที่ผิดพลาด เราก็ลืมไปซะ อย่าไปนึกถึงมัน นึกถึงบาปบาปมันจะโต ใจก็จะเศร้าหมอง กายก็จะซูบซีด ถ้านึกถึงบุญบุญก็จะขยาย ใจก็จะเบิกบานจะแจ่มชื่น จะสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพราะฉะนั้นให้นึกถึงบุญนะลูกนะ นึกด้วยใจที่ใสใส แล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสๆ เราเข้าใจการปฏิบัติธรรมกันอย่างดีแล้ว ทั้งหลักวิชาแล้วก็ความถนัด เพราะฉะนั้นก็ ให้ลงมือปฏิบัติธรรมกันได้เลย จะตรึกนึกถึงดวงใสๆองค์พระใสๆหรือสิ่งที่เราคุ้นเคย ที่นึกแล้วใจสูงส่งบริสุทธิ์ก็ได้ หรือใครที่ เข้าถึงความสว่างแล้ว ก็เอาใจหยุดนิ่งๆที่กลางความสว่างณจุดที่ เรามีความรู้สึกว่าสบาย ใครที่เข้าถึงดวงแล้วก็เอาใจหยุดนิ่งๆไปที่กลางดวงใสๆจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญนะ ให้ใสๆใครเข้าถึงองค์พระหรือเห็นองค์พระวับแวบ แล้วก็หยุดนิ่งไปที่องค์พระ หยุดที่นิ่งนิ่งหยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเรื่อยไปเลย วันนี้เป็นวันแรก ของการออกพรรษา เราก็ยังต้องตั้งมโนปณิธานว่า จะใช้วันเวลาในแต่ละวันนั้น ให้เป็นประโยชน์ ต่อการสร้างบารมี ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ให้เต็มที่เต็มกำลัง โดยเฉพาะการเจริญภาวนานั้น เราสามารถ ทำได้ง่ายๆ ทั้งวันทุกวัน มากน้อยก็แล้วแต่ เราจะบริหารเวลาของเราเป็น แต่เราเห็นประโยชน์ในการเข้าถึงธรรม เราก็จะให้ เวลา ในการทำหยุดทำนิ่ง ได้มากให้โอกาสกับตัวของเราเองหยุดกับนิ่ง ได้มาก การหยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวของเรา ได้เข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะ ถึงเมื่อไหร่ชีวิตของเราก็จะสมบูรณ์เมื่อนั้นแหละ การเกิดมาในชาตินี้เนี่ย คุ้มเกินคุ้ม เพราะว่าได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ถึงเมื่อไหร่ก็มีสุขเมื่อนั้น สุขที่แท้จริง ที่แตกต่างจากที่เราเคยคิดว่าเป็นความสุข แล้วก็จะปิดประตูอบายภูมิด้วย ไม่ต้องท่องเที่ยวไปในมหานรก เราจะท่องเที่ยวไปในสุคติโลกสวรรค์ เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน ที่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงไตรสรณาคมถึงพระรัตนตรัยในตัว ชีวิตของท่านเหล่านั้นจะท่องเที่ยวอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ เป็นเวลายาวนานทีเดียว ตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกาดาวดึงส์ ยามาดุสิตานิมมานรดีปรนิมิตวัสวดี ได้เสวยสุขลิ้มรส ในสวรรค์แต่ละชั้น ที่ มีความแตกต่าง ปราณีตขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ น่า ปิติ น่าภาคภูมิใจ น่าไปอยู่ไปท่องเทวโลกอย่างนั้นนะลูกนะ ถึงพระรัตนตรัยเมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นมันคุ้มเกินคุ้ม สิ่งที่คุ้มนี่แหละคือสิ่งที่เราควรทำ ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เนี่ย ให้มากที่สุด ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดๆทั้งสิ้น เพราะสิ่งอื่นได้ ช่วยแค่ชีวิต ในปัจจุบันเท่านั้น ให้เราได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการ ทำมาหากิน เกี่ยวข้องกับเพื่อนมนุษย์มีสังคมกันก็ พึ่งพาอาศัยกันก็เฉพาะ เวลาที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ซึ่งมันเป็นช่วงสั้นๆ ไม่กี่สิบปีแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้ว แล้วเวลาเราไปเนี่ยมันต้องพึ่งตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ เราจะไปอาศัยใครก็ไม่ได้เราต้องพึ่งตัวของเรา เอาเราเนี่ยเป็นหลัก ชีวิตในปรโลก มันยาวนานทีเดียว แต่เราเข้าถึงพระธรรมกายแล้วเราก็มีสุขอันยาวนาน ในโลกสวรรค์ เข้าไปเป็นสหายแห่งเทวดา มีรูปที่เป็นทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นรสสัมผัสอันเป็นทิพย์ ธรรมารมณ์อันเป็นทิพย์ อายุก็ยืนยาว วรรณะก็ผ่องใสมีรัศมี มีความสุขกายสุขใจ มียศ มีอธิปไตยความเป็นใหญ่ มีบริวารสมบัติ มีวิมานอันโอฬาร ใหญ่โตกว่าบ้านในเมืองมนุษย์ ไม่มีผุไม่มีพัง ไม่มี พินาศด้วยภัยธรรมชาติ ด้วย ปลวกมอดแมลงอะไรต่างๆเหล่านั้น ไม่พินาศในอัคคีภัยโจรภัยราชภัย อยู่กันไป ยาวนานทีเดียว บนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็9 ล้านปีในเมืองมนุษย์ ชั้นที่สองดาวดึงส์ก็36 ล้านปีเมืองมนุษย์เป็นต้น มันยาวมาก และยิ่งเรามุ่งที่จะไปสู่วงบุญวิเศษ ในชั้นดุสิต ซึ่งเป็นที่ชุมนุมของบัณฑิตนักปราชญ์ ของพระโพธิสัตว์ที่เป็นอนิยตะ หรือนิยตะโพธิสัตว์ กับผู้มีบุญทั้งหลาย แล้วก็เราจะได้ไปศึกษาวิชาธรรมกายที่นั่นอีก ในสภาพที่สะดวกสบายกว่าทำเป็นกายมนุษย์ แม้จะไม่เร็วแรงเท่ากับกายมนุษย์แต่ก็สะดวกสบายกว่า ยังมี สิ่งที่หอมหวาน สวยสดงดงาม รอคอยเราอยู่นะลูกนะ เพราะฉะนั้น อย่าเกียจคร้านในการทำความเพียร หยุดกันนิ่ง ในการทำความดี อย่าท้อใจว่าวันนี้เราไม่สมหวัง วันนี้เรายังไม่สมหวังก็ไม่ได้แปลว่า เราจะพลาดหวังตลอดชาติ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เอาใหม่ พรุ่งนี้ไม่ได้มะรืนนี้ เอาใหม่นะลูกนะ ฝึกไปทำกันไป ควบคู่กับการทำมาหากินของเรานี่แหละ โลกก็ไม่เหลวธรรมก็ไม่แหลก โลกกับธรรม ก็เจริญด้วยกันไปทั้ง สองฝ่าย เพราะฉะนั้นมัน ฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกให้ใจใสๆ การเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวก็จะอยู่ในกำมือของเรา เพราะฉะนั้นลูกทุกคนเป็นผู้ที่มีบุญ ที่สั่งสมกันมาดีแล้ว เหลือแต่โอกาสในปัจจุบันที่เราจะให้ กับตัวของเราเอง ทำความเพียร ให้มันถูกหลักวิชาถูกวิธี เท่านั้นแหละ ไม่ช้าเราก็จะสมหวังนะจ๊ะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อยใครง่วง ใครเพลีย ใครนั่งแล้วมันตึงมันเครียด ก็ปล่อยให้มันหลับไป ในกลางกาย กลางอู่แห่งทะเลบุญ แต่พอสดชื่นตื่นขึ้นมาก็ทำความเพียรต่อ ใครเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่นะลูกนะ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะจ๊ะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆ